บ่ายสามแล้วพี่น้อง ส่งงานย่ามใดแดดขึ้นกู้มือบ่มีเงาครับฟ้าปิด เอาอีกแล้ว ก็ยังได้ สี่ แอมป์ครับ สี่จุดหก มือนี้มาด้วย ฮันดูโรนะครับเด้อ แบรนด์ดัง อีกเจ้าหนึ่ง ส่งงานครับ ส่งงาน มาเบิ่งครับขึ้นก็ยังได้คือเก่าครับ ฟ้าบ่เปิดปิดเมฆปิด ช่วงเฮ็ดงานแดดดีดีครับ สิส่งงานมือใดเหลือซ้ำนี่คู่มือก็ยังโอเคอยู่ ส่งให้ ฟาร์มง่วงงามเพิ่นเด้อ ได้ยินว่าซื้อมา สองแม่ลูก สามแสนกว่า ตกใจผมเครื่องล้านครับเกือบเครื่องล้าน <laughs> ราคาเกือบตกราคา สามแสนต่อเดือนสามแสนเจ็ด ตกใจครับผม เกือบเครื่องล้านครับ ไปสู้นก็บ่ได้เลี้ยวเบิ่งซื่อๆนี่แหละ <laughs> เคสนี่กะ เคสนี่ ดูดครับดูดขึ้นมาแล้วก็ส่งขึ้นแท่ง แล้วก็มีว่าวนะครับมีว่าวเปิดลง เปิดลงบ่อบ่อน้ำ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นขึ้นแท่งครับ เอาซาวเบลไอ้ช่างเบล
ตั้งซี่
เอ้ยสุดยอดระวังเนี่ยล่ะใส่ลูกลอยก็ได้
เดี๋ยว
ครับอีก จุดหนึ่งก็ออกจากบ่อครับออกจากบ่อก็ มา ไอ้เฮ็ดว่าวให้เพิ่นปล่อยลงเสนาเลยประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ นี่เหลือแค่นี้แหละไฟน้ำเรียกกลับ แต่ว่าเงาสลัวครับ เงาสลัว เป็นมือนีลงแบนดังอีกเจ้าหนึ่งนะครับเนาะ มามาด้วยเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ขุมพลังก็คือเก่าครับ โซลาพอนเทียคือเก่า ข้อดีของโซลาพอนเทียกะ ถึงจะเป็นแผ่นมือสอง ข้อดีของเพิ่นก็คือเมฆปิดกะสูบน้ำได้คือเก่า ตัวนี้บ่ ไม่หยังโอ้สายลูกลอย
กันไกล
โอเค เอาจัดไป
ทุกคนได้อยู่ มา
ย้อนย้อนมาพี่ก็ได้เด้อเริ่มจากพี่ก็ได้ ตั้งสายแผงใส่ครับว่างใส่หลังคาเลยประหยัดพื้นที่ คนนี้ สมัยก่อนเราดังแท้ๆได้ครับอ้ายเรา
ดังๆเดี๋ยว
ดังในตลาด
ว้าย
สายยายังก็อ้าย
งานไม่
ไอ้จอย
ไม่
สายยาสายยายังเขาดัง
ฉายา
ดังสิบบาทกับแมน
แมนฉายาซักเด็กๆเออเก้าสิบบาทกับแมน
เศร้าบาทกับแมน เก้าเก้าสิบเก้าบาทกับแมนเพิ่น เสืองามกับแมน
ซักซักเด็กๆแล้วต้นตำรับ
เออบ่ได้ <laughs> เออต้นตำรับนี่
ขายซอกนี้ต้นตำรับเนาะ เออ ออกเลยมันบ่นี่
เออถามราคางัวตกใจ
อ่ะ อันนี้ลงน้อง
เออลงหนอง
บัตรอันไปพูดในบัตร
ไปพุ่นบอกไปพุ่น
ไปแล้ว
เออในถังเฮานี่ขึ้นมานี่
ไปทางเข้านี่
เออปิดปิดนี่ขึ้นพุ่นแล้วเด้
ไหน
ปิดพี่
ปีนี้ปั๊บ
เออเออโอ้ยแสดงกับบถือคอยก็ได้
อัน
โอ้ยคือแข็งแท้เนาะ
แสดงก็โอ้ยมันพูดถือทางเขาเขาหมุนไส้กับเขาไปหมุนขวา
โอ้ย ได้อยู่ถืออยู่ไอ้ถืออยู่
ที่ไส้ทั้งพี่
เออมันมันของไม้
โอ้ของไม้มันเปิดดี
อืมเคย เคยพ่ออยู่บ่
นี่นี่สมมติว่าปุ๊บของไม้พ่อตัดพ่อตัด
อย่าว่าได้พ่อมือว่าน
เขาอยู่เฮือนนี่แล้ว
มือว่านมือก่อนกับพ่ออย่าเว้าได้
บ่เขาอยู่เฮือนนี่แล้วของแท้แต่ว่าของ
<laughs> มันสิเดือดร้อนนะ
ของอัน ของบ่แท้กะพ่ออยู่
เออถามได้อ้ายบางหันข่อยตกใจราคางัวเครื่องเกือบครึ่งล้านนะ ตัวคู่นี้บ่
เออเออนี่นะบ่พ่อล้านดอกอยากได้แสนเจ็ด
โอ้ยยังวะ เออบ่มันมัน มันเครื่องเครื่องละเครื่องของเครื่องล้านนะ
อยากได้แสนเจ็ดนี่
บ่
นี่โคมนี่
โอ
ลูกซีไว้นี่
้
ลูกได้สองเดือนนี่แสนเจ็ดนี่โคมนี่
โอ้แสนเจ็ด
แต่ว่าตัวนั้นอยากได้หาหมื่นยับไปนั่น
บ่
ยับตัวผู้อยากได้สี่หมื่นแปดพุ่น
โอ้
ตัวอยากได้ตัวไหนเอาโลดโคมนี่แสนเจ็ดโคมนั่น
อืม
อีนั่นหาหมื่นอีนั่นสี่หมื่นแปด
ป้าเดี๋ยวขาย
มาเลือกเอาคุยกันได้
ขายขายมันนี่เจ้าสิไปอยู่ไสล่ะอ้าย
เอาก็ซื้อมาไหม
ซื้อมาไหมบ่
แม่นบ่ได้ว่าไปอยู่ไสซื้อ
<laughs> นึกว่าขายมันแล้วสิอพยพซะดอก
ขายหมดก็ซื้อมาไหมบ่ได้ว่าสิว่า
เออเออ
สิไปอยู่ไสซื้อมาไหมซื้อมางามเก่าๆอีก
<laughs> เออ โอ้ยเว้าน้ำเสียเพิ่นก็เว้าบ่สุดเนาะเนาะเออ
บ่อยู่ อยู่นี่ขายเด้
แต่ว่างามอีหลีเออขายอีหลี
บ่อยู่นี่ งัวขายบ่เป็นงัวเลี้ยงงัวขาย
อ๋อ
ซื้อขายซื้อขายซื้อขาย
อ่า
หมู่เขาเจ้าโอ้ยลูกข่อยมันงามอยู่ข่อยเสียดายอยู่ข่อยแพงอยู่อันนี้บ่ว่า
อืม เดี๋ยวเออ
บ่ว่าคือหมู่ได้นี่
อ่า
บ่ว่าคือหมู่มีแต่ว่าผู้ใดถือใจสาวใดแม่ใดโคมใดก็มาเอาต่อกันได้ตกลงกันได้ราคา
อืม อืม
บ่เป็นบักใดบักนั้น
อืมอืมอืมต่อกันได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นคุยกันได้ราคาคุยกันได้แต่ว่า
ครับง่วงงามน้ำมานี่โลด
อันนี้ห้องอันนี้ห้อง
พันยังล่ะ
นี่แสนเจ็ด เออันบามันแดง
บามันแดง
ลูกกับบามันซีไว้ได้สองเดือนอยากได้แสนเจ็ด
อืมอืม อืมอืม
ตัวนั้นกับบามันแดงสาวน้อยได้หกเดือน
อืม
อยากได้ห้าหมื่น
อืม
ตัวนั้นกับบามันแดงแปดเดือนตัวนั้นอยากได้สี่หมื่นแปด
อืมอืมอืมคนน่ะโอ้ยสุดยอด
มีตาตัวสวยๆเมื่อเลือกเอามักตัวไหน
งามงามยอมรับว่างามอยู่
ขายขาย
ระยะจะเราเรา
บ่ว่าบ่ขายหันได้ราคากัน
อืม
น้ำมันเต็มเลย
เนี่ยแหละ
ได้ราคากันก็ขายอันนี้ได้เฮาบาดนี้เฮาปิดเปิดตัวไหนตัวนี้ตัวเครื่องบ่ได้เกี่ยวมันบ่
อืม ปิดเปิดไว้ โอ้ปิดเปิดวะคะปิดเปิดก็แค่ตัวนี้แต่ว่าบ่ต้อง
บ่ต้องบ่ต้องเกี่ยวเลย
นั่นดอก อืมเปิดมันโหลดเปิดมืดมือมืดเว้นก็ได้อืม
เปิดไปจังสี่เลย เปิดไปจังสี่เลย
แดดคอยมาคอยแดดแห้งมาแห้ง
โอ้แดดแห้งมาแห้งแดดคอยมาคอยบ่ได้ไปเกี่ยวกับระบบนี่
เออ แมนคำมาเพิ่นก็ปิด
มีแต่เฮามามีมีแต่เฮามาจะเกี่ยวระบบพี่บาดนี้
เออมีแต่เฮาอยากเอาน้ำขึ้นน้ำลง
เฮาเฮาเฮาอยาก อยากเอาไปทางพุ่นได้บาดนี้อยากเอาไปโพสต์พุ่น
ไปไปทางพุ่นก็เอาขึ้นไปโหลดเดี๋ยวทางเพิ่นเต็มเพิ่นตัดเองรุ่นนี้นะ
โอ้ทางคนตีมเพิ่นตัดเองเฮาบ่ได้เกี่ยวหยังเลย
อ่าเออบ่ต้องเกี่ยวสบายครับ
คล้ายๆว่าเฮ็ดเรียบร้อยนี่เฮ็ดปุ๊บนี่ก็
อืม
มีแต่หันอยากใส่มันก็เต็มแล้วมันก็ตัดเองมีแต่เฮาไปเปิดอยู่พุ่นเลยพุ่น
แมนแมน แมน
เปิดอยู่พุ่นเลย
อืม
เปิดเปิดอยู่พุ่นมองเก้าพุ่น มองระบบนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้บ่ได้เกี่ยว
แมน อืมบ่ต้องยากน้ำเสียบไฟ
บ่ต้องยากน้ำเสียไฟ
มาเบิ่งทั้งพี่บัดนี้สิปล่อย
สำบายก็สำบายแล้วบาดนี้
สิปล่อยใส่หน้านะบัดนี้
โอ้ยคือสิสำบายแต่บาดนี้อันปล่อยใส่หน้าบ่บาดนี้
เออแมน
อันอันนี้สิปล่อยใส่ อันนี้ละว่าสิปลูกสวนนี่ละ
เออ
ปลูกสวนจังสิให้สร้างมาเฮ็ด
อ่าผู้ใดเสียบไฟเมื่อกี้นี่
บาดนี้ ไปนี่ก็จัง
เจ้าเจ้าเสียบไฟไว้
ฮะ
เอาลงกับขึ้นเนาะอ่ะเปิดมึงดู
บ่ได้เสียบเสียบไฟใส่บ่ได้ไป
โอ้
เกี่ยวกับไฟ
น้ำน้ำออกจากถัง
น้ำพูนบ่มันเต็มถังบ่
แมนแมน
โอ้โอ้คล้ายๆว่าอันนั้นบ่
อืม
คล้ายคล้ายๆว่าอันอัน ยังก่อน
เปิดลงไห้ลงหน้าแล้วเปิดไปโลดมานี่
บ่ ตัวนี้นะน้ำเสียนะคล้ายๆว่าน้ำเสียซะตัวนี้
เออ แมน
คล้ายๆว่าน้ำเสียซะสมมุติว่า
อืมอืม
อันนี้เปิดตรงหน้า
อืม
ถ้าเฮาอยาก กิจกรรมหรือว่าเฮาสิไปเฮ็ดสวนอยู่เดียวนี่ก็ต่อจากตัวนี้แม่นบ่
ใส่หน้าแล้ว แมน แมน
นี่นี่เฮาเฮาสิเฮ็ดสวนอยู่เดียวนี่เฮาต่อจากตัวนี้ไปนี้
อ่าอ่าต่อจากนี้ไปเลยครับ
ต่อไปเลย นี่เฮาต่อจากตัวนี้ไปนี่บาดนี้เฮาสิเฮ็ดสวน
เออเฮ็ดให้สะดวกสบายหลายอย่างนะ
เฮ็ดให้สะดวกสบายหลายอย่างเฮาก็มา
เออ
ให้สร้างมาเฮ็ดนี่ต่อไปต่อไปเฮ็ดเป็นสายจังได๋ก็แล้วแต่สิเฮ็ดบาดนี้
อืม เออ อันนี้คือความคิดของสร้างวางแผนให้
ความคิดของสร้างวางแผนไว้ให้
ตอนมาเบิ่งว่าตอนมาเบิ่งว่าถามสอบถามความอยากได้
ผมอยากได้
เออฮอดมือมาบ่ต้องบอกเฮ็ดให้เลย
อืมเฮ็ดให้เลย
อืมอืม
ตัวเนาะเฮาก็อยากเฮ็ดพอดี
โอ้สำบายเออ
เฮาก็อยากเฮ็ดเฮาก็อยาก
คืนน้ำคืนน้ำหลังมาเฮ็ดบอกมันสิช้านะ
เอาเอาไอ้กี้
ฮะฮะ
มันข่อยคือเป็นจังซั่นบัดนี้คือฝนคือเป็นจังซั่นบัดนี้
มันหยัง โอ้คือใหญ่เร็วแท้อ้าย
เป็นหัวเอา
โอ้เป็นหัวล่ะ
ปลูกแต่เฮ็ดก็เป็นหัวเด้อ
โอ้โหเป็นหัวลาย
บ่เป็นเป็นขี้เหล้าหรอบ่ขุดจักเทื่อโอ้ย
<laughs> โอ้ยเออเอาซะเด้อ
พูดเด้เป็นดินแตกๆคนแม่พูดโอ้ยจะได้มาขุดแนวแนวนี่
ได้หัวมัน
เป็นขี้เหล้าไป
ถือน้ำเป็นหัว
บ่เบิ่งดูมันสิเป็นขี้เหล้าหันเป็นขี้เหล้าก็โอ้ยบ่ขุดก็เสียดายโลดเดียว
เป็นขี้เหล้าแบบไหน
บ่เป็นบ่เป็นโอ้สีนี่พร้อม้
โอ โอ้คักๆไปอืม
โอ้คือแน่นอนเถอะวะ
ไป
โอ้
<laughs> ปิดไว้ไปเบิ่งน้ำพูนนอกบัดนี้
หัน บ่หันบ่เปิดน้ำนี่ก็บ่ฮู้จักว่ามีมันเด้นี่
เออ
ปลูกไว้ซื่อๆพูดแม่ดินแตกผู้อยู่พี่นี่แม่
พูดอะไร หาน่ะ
โอ้สิได้มากลแล้วแนวนี่เนาะ พูดน่ะ
<laughs> เออเออ
มันสีนี่พร้อมโบ้ย
เออมันสีเหลือง
เออหายาก
วิตามินสูงเด้อ
อ่าปกติมันมีแต่สีขาวเนาะ
เจ้าต้องบำรุงเด้ บำรุงเข้าไปกินเล็บ
บำรุงแล้ว
กินให้หมดแอลสิดีขึ้น
น้ำน้ำทางออกมาจะเห็นมันว่ะ
เออ แอลจังสีดีคือตอนตอนวัยรุ่น
ปั๊บไปเบิ่งพุ่นบัด เบิ่งทางคุณบาท โอ้หันจากเปิดตัวนี้
แมนครับ
หันจากเปิดลงหนองสากับเปิดตัวนี้
เปิดเปิดไปเอออย่าเอาขึ้นถังคือปิดโหลด
หันหันหันเสียวขึ้นทางปิดไว้ปุ๊บ
ปิดไว้พุ่น
มันสิขึ้นไปพุ่นเลย
ครับ
หันหันหัน เอาไปพุ่นในบาทนี่
เอาไปพุ่นเปิดตัวพุ่นเปิดตัวขาเข้ามาเมื่อกี้นี่ ท่าน <laughs> เนี่ยเบิ่งคักว่าเปิดว่าวเดียวเท่านั้นแหละ
ใช่
ว่าวนั่นแหละว่าวตัวภาคนั่นแหละครับไปพุ่นนะ
ก็เปิดเมื่อกี้นี่
ตัวเปิดเมื่อกี้นี่
หมองหัวเอามัน
หัวนั่นแหละเออนั่นแหละ
โอ้ โอ้เสื้อนั่นหันหันอยากให้มันลงทุนเปิดตัวเดียวนั่นโอ้ตัวนี้น้ำเสียดอกนั่น
เออ แมน เออตัวนี้น้ำเสียบ่เกี่ยวกันน้ำล้นจากถัง
น้ำล้นหันมันล้นมันเลยเสียโอ้มาพี่บัด
อ่ะ
ซุ่มระบบเก่านี่บ่เกี่ยวเป็นบ่
เออระบบเก่ากะ
ซุ่มบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวเต็มถังเฮาก็เปิดก็หดแปลงเฮาคือเก่า แค่เปิดว่าวนี่ก็ไปหดแปลงเฮาแล้ว
โอ้หัน หันแค่เปิดว่าวนี่โอ้ใส่ได้คือเก่าแบบเดิมเหมือนเดิม
เออเออ
นี่นี่เดี๋ยวนี้ใส่ได้คือเก่าเหมือนเดิมผิดแต่ว่าบ่ได้เสียไฟเท่านั้น
แมนเหมือนเดิม แมนที่จะว่าบริเสียไฟแมน
แนวแตกต่างนั่น โอ้ใส่เหมือนเดิม
ใช้เหมือนเดิม
แบบเดิมเพราะว่าใช้สายเดิม
เออ
อืม
อืม
มันก็สิประหยัดไฟเดียวนั่นเนาะ
โอ้ยมันก็สุดยอดอยู่นี่แหละมันพลังงานมันมาเทนแล้ว
สุดยอดแล้วบาทนี่ มาหนีมาหนีเพราะว่าใช้เหมือนเดิมใช้แบบเดิมเหมือนเดิมผิดแต่ว่าไม่ได้เสียไฟ
เออ ครับ แมน
โอเค
ตามไปเบิ่งของงามนะครับนี่
เดี๋ยวนี้หันทุกว่ามันเต็มมันก็ตัด
อืม
บ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่ได้เกี่ยว
โอ้ยเพิ่นมีฝุ่นใจหมักหูงามงาม
ว้าย บักฮุ้งไทยระบบฮุ้งไทยระบบ
ถ่ายแล้วเด้
เออเออกล้วยไทยระบบกล้วย
ถ่ายแล้ว
กล้วยผมเนี่ยของเสื้อไทยระบบ
สวนพ่อจอยเด้อครับ
ครับผมครับผมนั่นไทยไทยเอาเนี่ยจักน้อย
สาสายาพระเอกตลาด
ถ้าจะอีกบาท
พระเอกตลาดสมัย
ไว้มันสุกตัวนั้น
โอ้สุกแล้วนี่เห็นบ่นี่
อ่า มันสุกเลย
มาแล้วเด้อผู้ใดอยากมายามพ่อจอยนะ แนวฝากหลายก็ดอก
เนี่ยฝากสายก็ด้วย
เออเมืองในหันนะ
หันกล้ามาคิดแต่ว่าพวกนี้ผู้กล้ามา
เออ เออกล้วยไม่หัว
มาเบิ้ง อ่ากล้วยร้อยหวีกล้วยร้อยหวี
ขัน ขันบ่พ่อก็สิเอาหวีนี่ล่ะให้ผู้ละหวีผู้ละหวี
อ่า กล้วยร้อยหวีอ่านี่หอมทองหอมทอง
อืม
หอมทองใส่ได้เลย
โอ้หอมทองปาดโถ
หอมทองพุ่นแกเฟื่องมาแล้วว่าสิมากบท่านนี่กบนี่
เออ บ่ปาดโถ
กบหมดนี่มือนี่
เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดก่อนหมู่แล้ว
เดี๋ยว อ่ะอ่ะหอมทองอีกไหมหอมทองอีกไหม
แล้วก่อนหมู่โคกหนองนาเรา
พอได้แผ่ไฟแผ่ไฟ
อืมมักเบิ่งเนี่ย
แผ่ภาพแผ่ภาพหอมทอง
มักเสียดามักเสียดา
สีดาปักข้าว
มักพร้าว
บักม่วงบ้านเป็นดอก
หากระปูคือเป็นไว้เด้
จะให้สามปีได้นี่
อืม
มาตัวนี้นี่
ปาดโถ
นี่ปิดกินสองแซงเลยได้นี่
อืมนั่นนั่นน่ะ
หาปิดกินสองแซงอันนั้นปิดกินแซงหนึ่งแล้ว
โอ้นะ
นั่นต้นนั้นปิดกินแซงหนึ่งนี่อันนี้เป็นปีที่สองอันนั้นหัวก็เป็นปีแรก
อ่า อืม
ได้พันดกนั่น
อืม
พี่พี่หอมทอง จะหอมทองได้ผล
โอ้นะ
อันนี้ก็เหลืองแล้วนั่น
โอ้นะโอ้สุดยอดครับสุดยอด
เหลืองแล้วพี่หอมทองพี่หอมทองพี่ นี่ เอาเอาอันนั้นนะ
อืม
ลุงศักดิ์เรามาขอพี่พี่พี่ลุงศักดิ์เรามาขอก็เลย
โอ้นอนบ่
งอมันก็เลยเป็นโคนเนื้อ
นี่แหละ
เฮ็ดจะได้อ้ายเอาเนาะก็
อืมต้องให้
เพิ่นเพิ่นได้มาแล้วก็เลยมันจังสี่ก็ได้
ตายไปเลย
จำใจกัดเลยได้ขุดให้บ่มันก็แก่แล้วล่ะว่านั่นน่ะมันแก่แล้วเห็นบ่แก่แล้ว
เออ เออเออเออ ต่อไปเฮาสิได้ระวังขึ้นหลายกว่านี้
ต่อไปเฮาหูจักป่ะนี่
เฮาจักเฮาสิบ่
ว่าอ้ายมาทั้งเทื่อนะ
บ่แบ่งนอให้หมู่
อ้ายอ้ายมาทั้งเทื่อก็เลย
เออ
จำใจได้ให้ให้แบบ
โอ้น่ะมัก มักกะทันนี่
บักท่านบักท่านปิดกินเบิ่ง
อืม
มันแซ่บบ่
อันอันฉีดยาอยู่ว่า
บ่ได้ฉีดหยังจักอย่างอยู่สวนนี่บ่เกี่ยวกับสารเคมี
โอ้ยบ่ได้ฉีดบ่เออหดอย่างเดียวเนาะ
หดอย่างเดียวเห็นบ่มันแม่งเห็นบ่นี่นี่
หดน้ำเด้อบ่แม่นหดยา
นี่เห็นบ่นี่มีแต่แม่งแม่งเห็นบ่
เออ
หันหันหันเฮาหันเฮา
โอ้น่ะ
หันเฮาฉีดยามันก็บ่แม่งมันบ่ล่ะ
แม่งกะยามันดอก อืม
ดกอยู่แต่ว่ามันกินบ่ได้มันแม่งมันแม่ง
โอ้หวานครับหวาน นู่นน่ะ โอ้ยมาติดตั้งปั๊มน้ำมาได้มาอัน วิดีโออัน หมักไม้งามมัน
มังกรมัน
ปาดโถ
เข้าเป็นหน่วยแล้ว มังกร
อืมแต่ว่ามันก็งามนี่แหละรักษาได้ดี
ขาว ไอ้มังกรขาว
อืม
เข้าไปยักไปข้างในหันลืมไทย
อืม
มังกรแดงอยู่ข้างในพุ่น
บ่ อืม
ตอนนี้ได้กินสี่ปีเลย
อืม
ปลูกปั๊บได้กินเลยได้ตัวนี้
โอ้มันขึ้นรถ
ปลูกนาฝน
อ๋อ
ปลูกนาฝนอีกนา อีกนาฝนอีกจะกินเป็นหน่วยเลย
อืมอืม
เป็นไว้ปลูกปั๊บ คือหมากนี่นะ
สุดยอดครับสุดยอด
คือหมากหมากม่วงปลูกปลูกฝนนี่ฝนนาก็ได้กินนี่คือกันปลูกฝนนี่ฝนนาก็ได้กิน
อืม อืมอืม
คล้ายๆว่าขวบปี บัดบักซีดาพันกิมจูนฮอดบ่พอขายเขาสิไปเอาวันอาทิตย์นี่
อืมอืมนะ
เขาสั่งเศร้าโลสีบ่มีเขาสีมีประมาณ
ปลูก
สิบกว่าโลนี่หน่อย งดก้อนได้สี่สิบโลแต่เก่าได้แต่เทละเศร้าละเศร้าละเศร้า
อื มพูดนะ เอานะ
ฮอดบ่พอ
อืม
จำนาย นี่ซุมนี่ปลูกก้อนได้สองสามปีแล้วนี่
มาจองคิวไว้เด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้มักสีดาหวานไปขายก็ได้
อันนี้เขาก็ปลูก ซีดากิมจู
จองน้ำพอจอยเขตเรื่องเขตเรื่องนกท่าเนาะ
ส่งและปีก ส่งและปีกราคาเดียวกัน
อืมส่งและปีกราคาเดียวกัน
แมนยี่สิบห้าบาท
อืม
ใครจะเอาไปอะไรก็ช่าง ราคาเดียวกันอยู่ในตลาดเขาขายยี่เขาขายห้าสิบบาท
อืม
กิมจู
อืม อืม
เขาขายห้าสิบแล้วขายส่งและปีก
อืม
ยี่สิบห้าบาทเท่ากัน
คนอ่ะวาย <laughs> โอ้โห
ส่งกะยี่สิบห้า
อืม
เจ้าซื้อไปกินกับยี่สิบห้า
อืม
เดี๋ยวถ้าเสียเอา
อยู่ใกล้ตลาดเรื่องนะครับเด้ออยู่ใกล้ ตลาด
นี่นี่ผมว่า
แม่ลำไยเฮาแหละ
ผมว่าตัวอย่างเด้อนี่
เพิ่นเอาเข้าตลาด
นี่นี่ตัวอย่างว่าได้เข้าตลาดเด้
จนสิคู่มือ บ่
เข้าไปให้เขาซีมปั๊บเขาก็สั่งซีโร่ซีโร่ซีโร่
อืม พุ่นน่ะ
บ่ได้เข้าตลาดเพราะว่าของเฮามีคุณภาพบ่ได้ฉีดยาถือไว้กัดเบิง
อืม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 
มันสิกรอบซะไหน
อืม อืม
กัดเบิงมันสิกรอบซะไหนฟังเสียงฟังเสียงเพลงไหน
อืม อืม อืมกัดน้อยเนื้อกรอบนะครับ
ว้ายบ่ต้องห่วงกินจูเฮาบ่ได้เกี่ยวกับสารเคมีอยู่นี่
เพื่อจะกินหมดนะห่วย อืมอืม
เบิ่งเอารถนั่น ใส่เต้าฝุ่นกับ
คนหิวอ่ะเราเราเขาเนาะ
เฟือง มันสิโยกับเฟือง
อืม
งัวกัดไปซื้อมาอีกแล้วหมู่บ้านเพราะว่าญาติบ่ใส่พ่อใส่ข้างลุ่มนะสิปลูกไม้นั่นที่ว่าว่าไปฟังนั่น
อืม ครับ ตอนเราขายผักก็ขายดีกว่าหมู่ครับ
ใจดีกว่าหมูเพราะว่า
มาเฮ็ดอันหมากไม้ก็งามกว่าหมู่อีก
อืมมากไปก็งามกว่าหมู
<laughs> มันเฮาปลูกน้ำนะ
เอาเข้าใส่ใจดิเนาะ
อืม
นี่ใส่ใจ
ปลูกเข้าไปมีแต่มีแต่ต้น <laughs>
เฮ็ดหยังก็สร้างเขาใส่ใจมันได้โลด <laughs> อันใส่ใจมันได้หมดสุแนว
ปลูกกล้วยกับกล้วยตายพ่าย
ช่วย
เลี้ยงเลี้ยงปลากับปลาจอยตาย <laughs> ของผม
หญ้าจักหน่อยห้าเพิ่นสิ เพิ่นสิทำกิจการใหม่เนาะเพิ่นทำกิจการใหม่ก็เกี่ยวให้งัวซุมื้อเตรียมทำกิจการใหม่ก็จังก็จังสิ
เอ่อเพิ่นมีน้ำแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแปลงใหม่นี่ ครับ
เอาไปปลูกข้างหลังบ้าน
อืม
นี่
ที่ดินเพิ่นอยู่หิมซีเลนเนี่ยนี่
นี่ต้นบักซีดา ต้นบักซีดา
กำลังสิเป็นซีเลนมองนี่
อืม
ทางแยกจากเลิงมาหนองพอกนะครับ
เออจักสิเป็นบ่เป็นดอกจักเขาตัวบ่จัก
อืม อืม
สิฮอดหันบ่จัก หันบ่ปีอีกต่อไป ซีดาร้อยต้นแต่ว่า
กันมาอืม
หัวก็หัวก็เก็บได้สี่หกเทื่อนี่หัวก็เก็บได้เทื่อหก
อืม อืม
เทื่อวันอาทิตย์ต่อไปนี่เทื่อที่เจ็ด
อืม
เทื่อเศร้าโลเศร้าโลเที่ยวที่แล้วนั่นได้สี่สิบโลโอ้ดีใจครับ
อืม ผู้ใดมาบ่ถือหมองก็ถามหาอันพ่อจอยตลาดสดนี่ห่วย
อืม
พ่อจอยตลาดนัดบ่
อืมอืม
เขาสิฮู้แล้วดอก
นี่นี่ห่อพระท่านเห็นบ่ดกคักสาวมานี่นี่นี่
อืม ตัวน่ะ อืมว่า
นี่ซ้ำนี่ห่อนี่ซ้ำนี่ห่อ
ฮอแล้วเนาะอืม
อืมซ้ำนี่ห่อ
อืมอืม
หันหันหันบ่ห่อซ้ำนี่เน่าพระท่าน
เทคเทคนิคเอามาแต่ใส่
เอา
มีหมู่เล่าสู่ฟัง
เทียบ่เทียแรก ชุดแรกอันดับแรกเนาะบักม่วงกำลังเป็นดอก
ลองลองผิดลองถูกอยู่บ่อ้าย
บัก
อืม
แรดนี่นี่แรด นี่อันลูกซักมาเอาพวกนี้
<laughs>
ก็เลย
แน่ น้องน้องชายมันโทษลุงศักดิ์ได้บาดนี่
อ่าบ่ได้โทษแต่ว่า บ่ได้โทษแต่ว่าอัน
<laughs> หักกันหักกัน
อันอ้ายมาทั้งเสือก็เลยสาระให้ก็เลยกระสร้างมัน
เออ กระย้ำหนอก
นี่ดินี่ดิปลูกแบบ
อันนี้เขาห้องว่าประสบการณ์
บ่อันนี้ปลูกแบบอิหยังก่อ
อืม
ด็อกเตอร์เขาบอก
อืม
เออด็อกเตอร์เขาบอกใส่ฝุ่นซ้ำกัน
อืม
บำรุงซ้ำกัน
ในสามเงาวะ
ได้สามอันแล้วก็สมมติว่าใส่ฝุ่นคู่หนึ่ง
อืมอืม
เขาใส่ต้นเดียวบ่มันก็ได้กินอันเดียวอันนี้ใส่คู่เดียวก็ได้กินสามอันงามซ้ำกันดกซ้ำกันสมมติว่า
อืม <laughs> เออ อืม
ทำแบบด็อกเตอร์
อืม
สามต้น
อืม
สามต้นปลูกปลูกอันเดียวปลูก ด็อกเตอร์นี่นี่นี่สองต้น
เออ อ๋อสองอันนั้นสามเมื่อกี้นี่สาม
เฮ็ดแบบด็อกเตอร์ เฮ็ดแบบด็อกเตอร์นี่ก็สอง
ครับ
อันนี้ก็หนึ่งแต่ว่าต้องเฮ็ดแบบด็อกเตอร์ถึงมีอันนั้นอันนี้แซ่บมีบักนาวเนี่ย
อ่า เอ อนี่นี่
มีบักนัดเนี่ยแต่ว่าบัก บักหยังก่อ บักมะละกอตายซ้ำ
มัก อ๋อ <laughs> กินบ่ทันหมู่
กินบ่ทันหมูนี่ล่ะ
หรือน้ำเลี้ยงบ่พอบ่ตอนนั้น
นี่นี่บาดสี่ต้น
อันนี้สี่
เออ
อืม
สามสี่สองหนึ่ง
อืม
นี่ล่ะเขาเฮ็ดแบบด็อกเตอร์เขาว่า ประหยัดน้ำประหยัดฝุ่นเพราะว่ามันสิได้กินน้ำกันแบบนี้มันยังสิคือออกไปคนละทาง
อืม อืมโอ้สุดยอด
ปีเดียวนี่
เจอของแท้นะไม่สักปีเดียวครับ
ปีเดียวปลูกปีเดียว
ได้สี่เม็ดป้าดโถ
<laughs> ปีเดียว
ไม่สักสี่เม็ด
ก็สี่สามปีสี่ปีว่าจังได
อืม
เออบักซีดาเนี่ยไปโฆษณาพร้อมว่ามันอร่อยแซ่บบ่
อืม
ถ้าอร่อยแซ่บนี่บอกเขามาเลยตรงมา
แซ่บแซ่บอืม อืม ตรงมาหาพ่อจ่อย
อ่า
ตลาดนัดหรือ
ตลาดนัด
ร้านอยู่ตรง
แถว แถวคอนสายตรงกับก๋วยเตี๋ยวเรือตรงข้ามก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตรงข้ามกับโรงพยาบาล เลืองนกทาเนาะ
เออบอสอัน มองยูนี่ว่าทางมาบ้านคอนสายตรงข้ามกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ทางมา
ทางทางมาบ้านคอนสายแต่ว่าท่านฮอดคอนสายปานใด
อ๋อ บ้านค้อนสาย ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะตรงข้ามกัน
แม่นตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวนี่บักซีดาน้อยนี่
โอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ทันสมัยเด้
บักซีดาน้อยว่ามันสิเป็นย่ำมันเป็นหน่วยเป็นขยบักชมพูนี่ย่ำมันแก่เต็มที่
สีห่อก็ห่อคือกันบ่
บอบอบักซีดาน้อยซื้อๆ
บ่ห่อ
เขาเขาซื้อกล้วยมาเขาแถมนะสองต้นื
อ ม
บอมันมันสิเป็น ย่ำมันเป็นหน่วยแก่มันมันสิเป็นคล้ายๆหน่วยบักสี
อืม
ส่งสีบักชมพูเห็นบักชมพูเป็นส่งไหนนั่นละจังสันละ
อืมแมน เป็นตาอยาก
นี่หมดแล้วไหว้แล้วนี่ไหว้แล้วโอ
ว่าแตะสุกอืม
้ยดก คักอีดีเอาไปปั่นเขาเจ้าใส่ถุงใส่ถุงเทียละสองโลสองโลไปให้นี่ผมแถวมันนี่ให้เขาเจ้าพี่เขาเจ้าก็
<laughs> อืม อืมอืม
ดีใจว่าคัน สีดาหน่อยเขาปลูกไว้โบราณ
ต้นต้นซ้ำนี่แหละเนาะ ได้ถุงหลายได้หมากหลาย
ดกคักอันนี้มันไหวแล้วเนี่ยค่ะไหวก็ยัง
อืม อืมอืม
พ่อได้อันนั้นอยู่
อืม
นี่มันคล้ายๆบักชมพูนั่น
แมน
บักสีดาหน่อย
กำลังออกทรงนั้น
เฟื่องแกมาเดี๋ยวผมได้ใส่นี่ถ้าได้ใส่ มะพร้าวสี่ต้นมะพร้าวสองต้นมะพร้าวต้นเดียวมะพร้าวสามต้น
<laughs> เออเรียนเรียนสูตรเพิ่นเด้อพี่น้อง
อืม
เรียนสูตรเพิ่น
ทำแบบด็อกเตอร์
อ่า
อืม หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้น
อืม
กำลังสิ
วิทยาศาสตร์การเกษตรอืม
กำลังเสียด จากน้อยสีเฟื่องกบบัน
เฟื่องก็หลายหลายเฟื่องเพิ่นนะ
เฟื่องอะไรอะไรไปแก้มาพันเดียวอยู่ให้นั่นให้ว่าสิปล่อยน้ำลงไปนั่น
อืม อืม
กำลังถอก ร้อยร้อยหวีเห็นมันบ่
อืม
นี่เด้นี่นี่มังกร มังกรสีแดงว่าหันมังกรสีขาวฟัง
มังกรแดงหน่อย
มังกรสีแดง ใจมันแดงนะแต่เพิ่นเป็น เขาเอิ้นสีแดงเนาะ
ขายผามันก็ขายดี
ฮะ
มาเฮ็ดการเกษตรก็ยังงามกว่าหมู่อยู่
อืมงามกว่าหมู่เพราะว่าเขาใส่ใจเด้
<laughs> อืม
เพราะว่าเราใส่ใจ
ทำอะไรใส่ใจ
จริง
อันนี้มาด้วยความชอบนะไหมพี่
เออเพราะว่าเราใส่ใจถ้าเราทำอะไรถ้า ใส่ใจด้วยเนี่ยบ่
กิจการเนี่ยบ่เอาไว้ให้ลูกเบิด
เพราะให้
อืม
อันเขาประสานต่อกันแล้วแต่เขาเขาเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดแล้วแต่เขา
<laughs> เออ
แล้วแต่เขานะ
อืมงานมี
เขาจะเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เขา
คนคนคือแล้วเว้าจังไดก็คือดอก
เออ โอ้หันเขาอยากใส่น้ำตัวคุณเขากับเฮ็ดเหมือนเดิมที่จะว่าบ่ได้ไปต้องตัวนี้
อืม ครับ อืม ครับ
โอเคเนาะ
โอเคนะครับไอ้
เออเอากล้วยกล้วยดำเอาหรือบอกกล้วยดำใช่หรือบอก
อ่า กล้วยกล้วยดำโอ้ยข่อยข่อยว่าอยู่
เอาเนี่ยเอาเนี่ย ไม่ได้เขาทีวีน้ำเขาเนี่ย
กล้วยสุกสุกจนดำ กล้วยสุกจนดำนี่จังได้มาปาไว้จังสิ
กล้วยดำ เออสุกจนดำจี
เออเออ
เออต้นหอมทองแต่ก็หอมทองสือสังกะสีบาทเบิดพุ่นก็หอมทอง
ได้ครับ อ๋อหานหอมดอง
บ่บ่ไทยดอกมันบ่งามตัวน่ะ
อืมเอาพอละอืม
พี่พี่ตัวพุ่นเอางามๆ
โอ้แมนแมน
พุ่นพุ่นพุ่นตัวพุ่นงามๆพุ่น
อันงามมาบ่ทาย
งามๆเออ
โอ้นั่นนะ
ตัวใดงามมันก็เป็นตาไทยได้เนาะ
อืมคักคักครับ
พุ่นยับไปอีกได้ไทยพุ่นงามๆนี่ซุ่มนี่บ่ได้ขุดให้อ้ายนี่
อืม เป
มันก็งามิเป็นบ่
ดเถอะ แต่ว่าโนมันหลายใหญ่
นี่แหละมันอ่อนซ่อนนออะไรล่ะ
นอมันหลายอีหลีเออเจ้าต้องเจ้าต้องล่มล่มนออะไรจังห้องอ้ายมาเอาบัดนี้
ไอ้ ไอ้อุด บ่บ่บ่
ห้องพี่น้อง <laughs> ย้ายพี่น้อง
บ่ลมนอตัดกินแล้วจังขยายได้
เออจังสันละ
ห้วยเรามาตั้งเถื่อมันอดบ่ได้บ่ ก็สิทาตัดแม่นบ่ก็สิทาตัดอีกจักเดือนบาดสามเดือนผู้นี้นี่จังตัดได้
งามแล้วนะที อืม อืมอืมอืม
ตัดแล้วก็จังสิมาขุด เพราะสิไปปลูกเดี๋ยวนี้จังสิไปปลูกท่านเวลา
นอหลายนะครับหาหกนอ
โอ้ยอันนี้มันน้อยอันขุดให้อ้ายทุนน่ะเป็นสิบ
อืม อืม อืม
กอหนึ่งกอหนึ่ง
อืม อ่ะเอาสำนีเนาะเกษตร
เออเอาซ้ำนี่บักซีดาไปไหนบักซีดา
พอเพียงเฮา
เสียบแล้วเป็นบ่
ครับแซ่บหลาย
เสียบหลาย
เฮ้ย แซ่บหลายกินไอ้จังได้ล่ะ
อันนี้เจ้าต่อเส้นสายสีดำเบิดบนนี้นะเลยเลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอบ่ต้องนะ จบงานนะครับเฮนโดโล
จบแล้วครับ
จบงานถือว่าโอเค
โอเคแปลว่าจบงาน
ส่ง งานเกษตรพอเพียง
นี่นี่มันทัวทัวอยู่นี่หันมันอันนั้นมันก็ ตัดเองมัน
อืมแมน
มันสิไหลรัวรัวลงมาบ่บัด
ครับโอเคเท่านี้เด้อ
โอ้มันบ่ไหลรัวแต่ว่ามันไหล